อ่าโอเคผมก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนครับอ่ามารีวิวโปเกมอนเทพอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าซามาซานต้ากันนะครับอยู่เป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของเพลิ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องครับอีกช่องทางการกด sub ตามคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับผมอ่ะก็ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้องทางบ้านครับที่อ่า มาให้ทางช่องเราได้รีวิวนะก็ ให้เครดิตหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับน้องนิกะนะครับผมตรงนี้โอเคก็เป็น ไอ ดี ที่โหดมากๆนะครับ วี พี สิบเก้า เลยนะ โอเคเมื่อวันก่อนเนี่ยผม รีวิว ซาเชียนหรือซอสคิงมาสเตอร์ไปวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับชิลคิงนะฮะหรือซามาซันต้าร่าง Master กัน ผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับตัวนี้แม่งเท่มากอะนะฮะ โอ้โหอ่ะโอเค สำหรับชิลคิงมาสเตอร์นะครับหรือซามาซันต้านะครับซามาซันต้าเนี่ยจะเป็นชื่อเรียก ในอนิเมะเนาะ ส่วนชิลคิงเนี่ยจะเป็นอ่าชื่อเรียกในเกมนี้นะครับผมก็ตัวมันเองเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุต่อสู้แล้วก็ธาตุเหล็กนะครับ stat เนี่ย หนึ่งพันหกสิบห้า นะครับเป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะฮะมีเลือด เอส พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับโจมตีกายภาพสองร้อยสิบเอ็ด โจมตีเวทหนึ่งร้อยสิบสองพลังป้องกันกายภาพป้องกันเวทหนึ่งร้อยแปดสิบแปด speed หนึ่งร้อยเก้าสิบนะถือว่าเป็น stat ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ในส่วนของนิสัยเนี่ยของเจ้าซามาซันต้าเนี่ยนะครับผมแนะนำเป็นนิสัยยึดติดนะฮะคุณสมบัติเนี่ยเอาตามนี้เลยนะครับคุณสมบัตินี่เป็น King Shield นะ ซาเชียนซามาซันต้าฝ่ายเราทั้งหมดนะครับจะได้รับนะครับ damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผล damage ชนะธาตุนะครับค่าความถึกผลการ การ debuff ทั้งหมดโจมตีแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับซาเชียนนะครับผมบอกเลยว่าโหดมากคือเมื่อนั้นผมรีวิวซาเชียนเนาะ buff ตัวนี้นะครับอี คุณสมบัติเนี่ยมันก็จะให้ซามาซันต้าพอผมมารีวิวซามาซันต้ามันก็ให้ buff ซาเชียนเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันยืนคู่กันแบบโคตรเถื่อนนะครับผม ต่อมานะครับคุณสมบัติที่สองเป็น Friend Guard นะครับยกเว้นตัวเองนะครับเพื่อนๆจะโดน damage เบาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็นี่เลยอันนึงเป็น Energy Charge นะครับในการต่อสู้นะครับจะลด damage ธาตุไฟเหลือครึ่งหนึ่งนะครับธาตุดินธาตุต่อสู้นะครับ และธาตุ Infinity ที่เราโดน damage ก็คือครึ่งนึงแหละ โดน damage ครึ่งนึงก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเราแพ้ไฟด้วยใช่ไหมฮะ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของคุณสมบัติทั้ง สาม อันนะครับ ต่อมานะครับ เราไปดูกันในส่วนของอ่าค่าความสัมพันธ์แล้วกัน สำหรับค่าความสัมพันธ์เรามาดูโปเกมอนพื้นฐานก่อนนะฮะที่เราจับได้ก็จะมีนี่แหละนะครับ เจ้าซาเชียนจะให้ speed เนาะมิวทูไวนะครับให้ป้องกันเวทนะฮะซึนเดะซึนเดะนะครับให้ป้องกันกายภาพแล้วก็โซกาเลโอให้เลือดนะ นอกจากนี้ครับพอเราปลดตัวนี้ครบเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาปลดต่อได้นะครับก็จะมีมาเกน่าจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ตัวคาสเตลล่านะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่า นี่ครับโคบาเลออนนะฮะก็จะให้เป็น stat เปอร์เซ็นต์นะครับแถวบนนะฮะมีฟิโนโมซ่าครับแล้วก็มีมาชิบูนแล้วก็มีมาชาโดนะฮะก็ให้ stat เช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ต่อมานะครับอาวุธนะครับประจำตัวนะฮะก็จะเป็น Recrying Shield นะครับผม ก็นี่ครับ เมื่อใส่ให้ Shield King นะฮะ Master ในการต่อสู้จะเพิ่มนะครับพลังป้องกันพลังโจมตีนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าโคตรเยอะเลยนะแล้วก็โดนอ่าเพิ่มผลลด damage ก็คือโดน damage เบาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมนะครับโหดมากนะตรงนี้ถือว่าใช้ได้เลยบวกแปดนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับอ่าริบบิ้นนะครับริบบิ้นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะหาใส่ได้นะครับ อ่ะใส่ริบบิ้นนี้ก็ได้ครับริบบิ้นขอพรก็ได้นะตรงนี้ แล้วก็เรามาดูค่าความสนิทนะครับก็ max อยู่ที่หนึ่งร้อยนะค่าความผูกพันนะครับ max อยู่ที่ หนึ่งพัน ถ้ามีของก็อัพได้เลยนะครับดูดิรูปร่างไม่อย่างเท่นะครับโคตรเจ๋งเลย อ่ะเรามาดู skill กันดีกว่านะครับก็เริ่มกันที่ อ่า Dauntless Shield นะครับผม ก็โอ้โหเยอะมากนะครับ Steel Shield นะครับสถานะ Steel Shield เมื่อเริ่ม turn นะครับซาเชียนซามาเซนต้านะครับทีมเราทั้งหมดจะเพิ่มพลังป้องกันไม่ว่าจะเป็นกายภาพและเวทนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลนะครับโดน damage เบาลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ถึง สาม ครั้งก็ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้มั้งประมาณนี้นะครับถือว่าถึกมากๆนะฮะ ในการต่อสู้ครับจะเปลี่ยน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตนเองได้รับนะครับสะท้อนกลับไปหาเป้าหมาย <laughs> นี่ไง มันจะมีอะไร Sword King กับ Shield King ใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นสายแทงกึ่งกึ่งแทงนิดนึงนะครับแต่มี damage สะท้อนต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สถานะนะครับ Unbending นะครับออกรบแล้วนะฮะ จะโดน damage นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะธาตุทีมเราก็คืออ่าลด damage ที่เราแพ้ทางอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เปลี่ยน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเวทของตนเองเป็นเลือดนะครับผม แล้วก็เพิ่มผลนะครับลด damage เบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราใส่อุปกรณ์เฉพาะตัวของมัน แล้วก็จะได้รับ skill Behemoth Bash นะครับผมก็จะเป็น skill ที่ผมเคยเล่นซาเชียนให้ดูที่มันตีกลุ่มอะฮะโหดมากนะครับโคตรแรงนะ skill นี้ ต่อมานะครับเป็นท่ากัดนะครับ Crush นะครับผมก็เป็น skill โจมตีธาตุความมืดนะฮะ skill นี้นะครับเพิกเฉยและลบเกราะอมตะนะดูดซับ buff ของเป้าหมายขึ้นอยู่ค่าพลังป้องกัน และพลังโจมตีของตัวมันเองทำการสร้าง damage ธาตุความมืดนะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถโจมตีต่อเนื่องได้สามครั้งทำ damage อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่เคยถูกซาเชียนโจมตีแล้วนะครับแล้วก็ทำการลด damage นะครับที่เราได้รับลงอีกครึ่งหนึ่ง skill เนี่ยมันเหมือนซาเชียนเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะเนี่ยผมให้ดูเนี่ย skill คล้ายๆซาเชียนเลยแต่ว่าอ่าซาเชียนเนี่ยมันจะมีเรื่องดูดซับ buff นะ แต่อันนี้จะเป็นในส่วนของทำให้เป้าหมายไม่สามารถโจมตีได้สาม turn นะครับต่อมา skill โจมตีถัดไปเป็น Close Combat นะฮะเป็น skill โจมตีธาตุต่อสู้เนาะ skill นี้ครับขึ้นอยู่กับค่าพลังป้องกันและค่าพลังโจมตีของตัวมันเองนะฮะทำการสร้าง damage ธาตุต่อสู้นะครับสามารถตีโปเกมอนที่เป็นธาตุผีได้คูณหนึ่งนะฮะแล้วก็เพิ่ม speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมโคตรเยอะนะฮะผมบอกกันเลยเมื่อมีซาเชียนอยู่ในทีมนะครับ damage skill จะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห โกงไปไหนนะฮะใช่ไหมโกงไปไหนอ่าผมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวโปเกมอนเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นซามาซันต้าหรือซาเชียนนั่นเองนะครับคือผมรีวิวให้ดูนะฮะผมบอกกันเลยว่าสายฟรีไม่มีทางได้ใช้งานมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่เล่นสายฟรีอย่ามาแขวะนะครับแบบว่า อย่ามาดราม่าอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ผมแค่มารีวิวเฉยๆจริงๆผมไม่เคยคิดจะรีวิวโปเกมอนพวกนี้เลยเพราะผมไม่มีใช้อยู่แล้วผมเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะแต่คราวนี้มีน้องๆอยากจะให้ทำบ้างนะครับก็เลยเอา ไอ ดี มาให้รีวิวก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ถือว่าเป็นการ รีวิวดูกันไปในตัวแหละเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นโปเกมอนพวกนี้นะครับอย่างเจาะลึกตามสกง skill ต่างๆมันมันไม่ค่อยมีโอกาสนอกจากคนที่เติมหนักๆอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นสายฟรีไม่ได้ใช้งานเนี่ยสามารถมารับชมเพื่อเรียนรู้หาข้อมูลได้ปกติไม่ต้องดราม่ากันนะครับผมผมอย่างอย่างที่ผมบอกคือสายฟรีไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะผมเองผมก็ไม่มีทางจะใช้งานอยู่แล้วฮะผมก็แค่รีวิวตามหน้าที่เฉยๆนะครับผมโอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับ Steel Beam นะฮะ Steel Beam เป็น skill โจมตีธาตุเหล็กนะฮะ skill นี้ก็เหมือนเดิมครับเพิกเฉยและลบเกราะอมตะของเป้าหมายนี่ครับดูดซับนะครับในส่วนของพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทำการสร้าง damage ธาตุเหล็กเมื่อมีซาเชียนอยู่ในทีมครับ damage จะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill นี้สามารถโจมตีเมื่อที่บินอยู่น้ำจอเดียนติด Shadow Force ได้ครับ damage ค่อนข้างแรงนะครับ skill นี้ หนึ่งร้อยสามสิบเลยนะ skill อื่นมันแค่ หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหม ต่อมาครับ skill Giga Impact นะฮะผมเป็น skill ธาตุ Infinity เหมือนกับซาเชียนเลยนะครับก็ทำการสร้าง damage แล้วก็ดูดซับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนะครับขึ้นอยู่กับ พลังป้องกันพลังโจมตีของตัวเองทำการสร้าง damage แบบ infinity สังหารศัตรูแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีกับโปเกมอนธาตุเหล็กของเราทั้งหมดทำ damage อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อโปเกมอนที่ถูกซาเชียนโจมตี skill นี้สามารถโจมตีเมื่อบินอยู่ดำน้ำจอดดินติด Shadow Force ได้ damage แรงมากนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะเดี๋ยวขอดูของซาเชียนหน่อยนะฮะนี่ครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโหดมากๆต่อมา skill ยีนก็คล้ายๆกันนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยจะมีการเพิ่มพลังบางส่วน skill ยีนนะก็คือในสาม turn แรกจะโดน damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากติด critical จะทำการเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถาวรหนึ่งครั้งนะฮะโอเคนะสำหรับตรงนี้ในส่วนของ skill ลึกลับนะครับผมแนะนำให้ใส่ตามนี้เลยนะฮะถือว่าเป็น skill ลึกลับที่ดีมากๆเลยสิบสองชิ้นเนี้ยนะครับก็จะมีเพิ่มความโกรธแต่ละ turn เนาะตรงนี้อันนี้เพิ่มความโกรธแต่รอบแรกเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะเป็นโล่มาตะนะฮะอันนี้จะเป็นเพิ่มแรงโจมตีกายภาพนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของบำบัดดอกไม้เพิ่มเลือดนะครับอันนี้จะเป็นการโดน damage นะครับเบาลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แบบเวทนะฮะอันนี้จะเป็นสังเคราะห์แสงนะฮะอันนี้จะเป็นชำระล้างนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มเลือดนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นซึมซับนะครับซึมซับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนเป็นเลือดของตัวเองก็คือ damage สมมติเราทำ damage ได้แสนหนึ่งเราก็จะซึมซับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลือด สองหมื่น อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการเพิ่ม speed up แล้วก็มีการเด้งเลื่อนแต่ละ turn นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill ลับที่ค่อนข้างดีมากนะครับผมตรงนี้อ่าโอเคนะครับแล้วถัดไปจะเป็นในส่วนของเครื่องประดับนะฮะแน่นอนครับเครื่องประดับครับผมเหมือนผมเคยแนะนำไปคลิปที่แล้วผมก็บอกว่าอ่าเซตประดับโฮโอเนาะกับเซตประดับทันเดอร์เนี่ยเป็นเซตประดับที่ดีที่สุดนะฮะในบรรดาเซตประดับทองคำนะแต่ถ้าเกิดว่านะครับใครที่ทำนะครับบัวแดงได้นะครับผมก็แนะนำให้ทำหินฟ้าร้องบัวแดงนะครับอันนี้จะเป็นทันเดอร์อัปเกรดเป็นสีแดงนะฮะโคตรเถื่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะก็ส่วนใหญ่จะเป็นจากการเติมซะงั้นแหละนะครับเพราะว่า สายฟรีทำขึ้นมายากมากนะครับอืมโอเค แล้วก็ทำการตีบวกถึงสี่สิบนะครับมันจะทำการปลดล็อกค่าเสริมพลังได้นะครับผมอย่างเงี้ยมันก็จะมีการเสริมพลังนะครับอืม เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ damage เป็นสายไหนนะครับมีทั้งพลังป้องกันโจมตี critical เพิ่มเลือดมีทุกอย่างนะครับในหนึ่งในหนึ่ง stack เนี่ยเราจะทำการเลือกได้หนึ่งในสามนะครับเราจะเลือกหรือสับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ในการอัปเกรดขั้นถัดไปเนี่ยเราก็ต้องใช้ในส่วนของผงแล้วก็ บัตร อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงนะครับก็ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสามารถไปฟาร์มได้จากผจญภายนอกนั่นเองนะครับ เนาะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ซามาซันต้าร่าง master เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนนะครับไปดูกันในส่วนของ อ่าการออก skill นะครับ กันเล็กน้อยนะฮะ นี่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเท่เลยผมชอบมากเลยนะครับไม่อย่างเท่เลยดูดินะครับผมไปดู skill กันพลังสิบ ห้าล้านนะครับผม พลังสิบห้าล้านสู้กับใครดีว่า อ่ะไปดูกันหน่อยนึงสิบห้าล้านนะครับผม สู้กับ สู้กับสิบแปดล้านถ้าลองดูนะ อ่ะให้ดู skill แบบ slow motion กันนะฮะ นี่เป็นแค่การรีวิวเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าซีเรียสอย่าไปดราม่ากันนะ ให้ดูเป็นความรู้เฉยๆนะครับ สนุกสนุกอ่ะ skill นี้ครับได้มาจากอะไรนะครับ ได้มาจากการสวมใส่อุปกรณ์พิเศษนะครับผมตรงนี้แค่ skill นี้ skill เดียวก็จบทุกทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นแล้ว <laughs> ดูฮะ ตูมตูมตูมลบดูดิอืมอ่าแล้วครับมา ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill นี้กันนะครับ เป็น skill ต่อสู้นะฮะ อือหือขย่ำตายหมู่ทำไมถึงตายหมู่รู้ไหมฮะ เพราะว่ามันมีเครื่องประดับอะไรเซต Thunder นะครับ เป็น Thunder โบแดง โอเคไหมอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองสู้ตัวที่มันเก่งขึ้นหน่อยได้ไหม เอาเป็นยี่สิบสองแล้วกันนะ ผมจะลองดูว่ามันมันสามารถที่จะสู้หนึ่งตัวเนี่ย สามารถจะยัดสู้พลังมากสุดประมาณเท่าไหร่ อ่าหนึ่งตัวสิบห้านะครับสามตัวยี่สิบสองเราก็ยังได้เปรียบนะถ้าพูดถึง อ่าเราก็จะใช้ skill นี้เหมือนเดิมนะครับ ปึ้ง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  โอ้ยแค่ skill นี้ skill เดียวก็ตายแล้วนะ ดูดิโหดเนาะนี่ไม่ได้ใช้ skill อื่นเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมขอดันไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมอยากรู้ว่าผมจะสิ้นสุดแค่ตรงไหนนะ แต่ผมว่าไปได้ไกลมากกว่านี้นะ เอาสักยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ดมา ให้ดูให้ดูเฉยๆเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูเรื่องการจัดทีมนะฮะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมดู skill skill นี้แค่ skill นี้ก็กินขาดแล้ว อ่าโอเคไม่ตายครับ เดี๋ยวให้ดู skill นี้บ้างครับ skill กัด กัดทีเดียวตายเลยมั้ง โอเค อ่ะต่อมาผมให้ดู ultimate เลยแล้วกัน โอ้โหโดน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  อ่ะให้ดู ultimate นะครับ อือหือโดนเป็นชุดเลย ความเร็วเราอาจจะช้ากว่าหรือเปล่า ดู buff ฝั่งนู้นแม่งโคตรเยอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มพลังคูณสาม อ่ะ ultimate ครับเป็น infinity โอ้โห ปึ้ง ไป อือหือ โอ้โหเหนียวเหมือนกันนะพูดถึงอะ ไปอีกหนึ่งครับ ปุ้ม โดน <laughs> ฮ่าฮ่า กัด อือหือ โดนอือหือ โดน เรียบร้อยประมาณนี้อีตอนตายแม่งแบบ สลายหายไปนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็สามารถสู้ได้ถึงพลังขั้น พวกสามสิบล้านได้เลยนะถ้าดูจากทรงเนี่ยนะครับเมื่อกี้ยี่สิบแปดล้านก็ถือว่าสู้ได้สบายนะฮะ เว้ยโอเคครับผมเวลาเราจัดทีมเนาะก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ การจัดทีมเนี่ยคล้ายๆกับตัวซาเชียนแหละมันก็เล่นด้วยกันเนาะ ถ้าจะให้แบบประสิทธิภาพดีๆเลยนะ ก็จะมีตัวนี้ยืนตรงกลางนะครับเมเมทัลนะ มาสเตอร์ แล้วก็จะมีอย่างที่ผมบอกคือซามาซันต้านะครับ แล้วก็ยิงกับซาเชียน แค่นี้พอจบนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ เดี๋ยวมารับชมตัวอื่นกันในคลิปถัดไปนะครับ